เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของใน IG เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมได้ไปทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้กดเข้ามาที่ในเว็บไซต์นะผมของเกม MKTH เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในตรงคลิปวิดีโอผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามากันได้เลยผมก็ในเว็บไซต์อ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ของในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วแล้วไม่มีสมาชิกนะผมก็ให้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงหน้าต่างกันด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไป อ่ะแค่เราได้กดเข้ามากันแล้วในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆเนาะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วผมจะมีการสมัครแบบให้เราได้สร้างชื่อข้อมูลอีเมลรหัสผ่านอะไรกันแบบนี้หรือว่าจะเป็นสมัครแบบผ่านบัญชี Google Gmail อะไรของเราก็ได้นะผมก็ได้มีการสมัครเป็น2แบบเนาะหากใครสะดวกช่องทางไหนในการสมัครก็สมัครกันได้เลยหรือว่าใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานตามที่เราได้สมัครกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ให้เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถจะมาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือเพื่อสำหรับใครนะผมที่ก็ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำการอะไรยังไงนะผมท่านผู้ชมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้นะผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินของที่หน้าต่างตรงด้านนี้นะครับผมเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ผมแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของช่องทางเนาะแล้วก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงิน5ช่องทางนะครับผมแล้วพอเลือกกันได้แล้วก็เติมเงินเนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วสำหรับใครที่สะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินอ่ะหรือว่าใครนะผมที่เติมเงินไปได้แล้วแล้วก็มียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะผมทีนี้เราก็กลับมานะผมเราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่และบริการเราก็เลือกแพลตฟอร์มของ IG เราก็ไปก่อนนะผมแล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่กันเนาะหมวดหมู่ทีนี้เราต้องการจะทำการเพิ่มผู้ติดตามของ IG เรานะผมทีนี้ผมก็จะขอเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะกดกันไปอ่ะเลือกกันมาได้แล้วที่หมวดหมู่นะผมที่เพิ่มผู้ติดตามของเราทีนี้เราก็เลือกบริการ อ่ะบริการนะผมก็คือ rate ราคาและเวลาผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดกันไปได้เลยเนาะอ่ะ และเลือกกันไปได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้นะผมทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของหน้าโปรไฟล์ IG เรานะผมก็ทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะได้ลิงก์ของหน้าโปรไฟล์ IG เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราการเพิ่มไปได้เลยนะผมอ่ะและก็ได้เสร็จเท่านี้ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะแล้วกดสั่งซื้อกันไป อ่ะแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะและแถมในคำสั่งซื้อของเราเขายังจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้แล้วนะผมเราก็ยังสามารถที่จะกดดูที่ตรงด้านนี้กันได้ด้วยนะผมเพื่อเข้ามาเช็คดูในออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะเพื่ออยากที่จะเช็คดูออเดอร์นะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วหรือว่ากำลังดำเนินการถึงไหนก็ให้สามารถที่จะเข้ามากดดูตรงหน้านี้กันได้เนาะ อ่ะหรือสำหรับเผื่อใครนะผมได้เข้ามาใช้งานหรือจะเข้าไปทำตามอะไรต่างๆกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์นะผมหากว่ากำลังดำเนินการกันอยู่ในตอนนี้เนาะเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงหรือว่าได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมว่าเราก็เกิดมีปัญหาขัดข้องในการสั่งซื้ออะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนต่างๆในเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีข้อติดต่อแอดมินที่ตรงนี้นะผมให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมสองช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการแก้ปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงก็ให้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาเลือกในการทำการแก้ปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาการมินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะหรือว่าในหน้าที่ตรงส่วนด้านนี้นะผมใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่าได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักก็เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนเรากันได้ง่ายนะผมแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมที่เขาแนะนำเพื่อน อ่ะได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้นะผมเราจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้ง่ายนะผมแค่ได้กดเข้ามากันแล้วแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนและก็คนรู้จักของเราและก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะตอนนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนและก็คนรู้จักของเราให้เขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายกันได้แล้วใครนะผมที่ก็มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำเขาก็ให้เข้ามาที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าเพื่อสำหรับใครนะผมที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์นะผมแล้วก็หากว่าได้ใช้งานกันไปแล้วเนาะอ่ะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงแล้วก็ไม่ได้อะไรนะผมและอยากที่จะเช็คดูยอดกันแล้วเราก็จะลองกลับมาดูในส่วนเว็บไซต์เราของหน้าโปรไฟล์เรากันดีกว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะอ่ะของเดิมมีอยู่ที่11เดี๋ยวเราจะลองนี้หน้าจอเช็คกันดูดีกว่าขึ้นหรือยังหรือก็ยังไงกันบ้างแล้ว หาแล้วก็นี่เลยนะผมแล้วเราจะได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามของใน IG เรานะผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาเต็มที่แล้วแบบนี้แล้วเนาะก็เมื่อกี้เราสั่งซื้อกันไปนะผมมีอยู่ที่11แล้วผมพอเราได้สั่งซื้อกันไปตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น126แล้วเนาะอ่ะวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆด้วยนะผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามนะผมก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้วยเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือสำหรับเผื่อใครที่ก็ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือว่าได้เข้ามาทำตามกันอยู่แล้วนะผมในตรงเว็บไซต์เนาะอ่ะหากว่ามีปัญหาหรือขัดข้องได้ยังไงผมก็ให้สามารถที่จะแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหากันได้ผมในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปเนาะหรือสำหรับเผื่อใครนะผมที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วอยากที่จะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของในตัวเว็บไซต์กันได้นะผมในเว็บไซต์เขาก็มีเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันด้วยเนาะสำหรับวิธีการในทำการหรือว่าอะไรยังไงผมในตรงเว็บไซต์ก็มีวิธีขั้นตอนในการทำง่ายๆแค่นี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มยอดอะไรต่างๆในของตัวIG เรานะผมหรือว่าได้เป็นยอดผู้ติดตามในวันนี้ที่ผมสอนไปก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานกันได้เนาะเพื่ออยากจะเปิดการมองเห็นโปรไฟล์หรืออยากจะให้มีพื้นฐานในการติดตามของโปรไฟล์ IG ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานและเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะหรือว่าในส่วนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีเวลามากแล้วด้วยนะผมนะหากวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ดูแล้วก็เข้าใจได้ดูจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับในการรับชมในวันนี้ผมไม่มีอะไรมากแล้วผมในสำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ขอบคุณครับ